สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับผมเพียงแค่เรานะครับกรอกโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินนะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ได้เลยนะครับใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับผมก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับผมทั้งหมด 3 รหัสโค้ดเลยนะใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปานะครับก็สามารถดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปากันเลยนะว่าต้องทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android ของเราเลยจากนั้นดูในคลิปนะครับผมจะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือและก็ชื่อของแอปเนาะสามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่สะดวกในการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งเองได้เลยครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับส่วนใครที่ไม่อยากค้นหาเองก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเราจะดูด้านล่างเพิ่มเติมก็ได้เนาะหรือว่าจะดูตามหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะมีช่องทางให้เราเลือกสมัครตามนี้เลยนะจะมี Google Facebook Twitter หรือว่า X นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น Telegram นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอีเมลเนาะก็ให้เราเลือกสมัครผ่านตัว Google ได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอหลักแบบนี้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมเคยทำคลิปอธิบายก็หลายครั้งแล้วนะในส่วนของวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่สมัครครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะแนะนำในส่วนของวิธีการใช้งานอยู่นะครับเราก็สามารถทำตามวิธีการใช้งานตามที่แอปเขาสอนได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการนะครับรับในส่วนของโค้ดอั่งเปาสำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยมีจำนวนจำกัดเนาะต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับต้องได้รับจากแอดมินนะครับที่เขาติดต่อมาแล้วก็มาแจกโค้ดให้เนาะอันนี้ผมก็ได้รับการติดต่อนะครับจากแอดมินมาก็คือแจกโค้ดอั่งเปานั่นเองนะครับโค้ดอั่งเปาที่เขาให้ผมมาเนี่ยมีทั้งหมด 3 รหัสโค้ดนะครับใครที่ต้องการรับทั้ง 3 โค้ดเลยเนี่ยก็ดูในคลิปนี้นะต่อมานะครับให้เรามากดที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้นะจะมี 3 ขีดอยู่กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกไปที่เมนูโค้ดอั่งเปาเนาะพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้เรานะครับพิมพ์โค้ดอั่งเปาลงในช่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปโค้ดไว้ให้เนาะสามารถกรอกตามตรงนี้ได้เลยนะครับใครกรอกเสร็จแล้วก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยสำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยต้องย้ำก่อนว่ามันมีจำนวนจำกัดเนาะใครที่กรอกเร็วกรอกได้เนี่ยก็จะได้รับไปส่วนใครที่กรอกไม่ได้ก็รอในรอบถัดไป นะครับใครที่อยากให้ผมนำโค้ดอั่งเปามาแจกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับเพื่อที่แอดมินเนี่ยเขาจะได้เข้ามาดูเนาะว่ามีคนรอรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็ให้ความสนใจในส่วนของแอปนี้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามียอดที่เยอะขึ้นนะครับหรือว่ามีคนดูเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็จะเอาโค้ดมาแจกให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็คือโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับสามารถพิมพ์ตามนั้นได้เลยนะสำหรับการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับแอปนี้จะเป็นการหาในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเป็นเงินก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปโอนเงินเข้า Truemoney Wallet หรือว่าธนาคารในการทำคะแนนนะครับ1เลยคือดาวน์โหลดแอปเล่นเกมทำภารกิจเนาะในการทำรายได้ 2 คือการทำภารกิจรายวันนะครับที่เราสามารถทำแล้วก็ได้รับคะแนน3นะครับผมก็คือการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการเข้าร่วมปันผลจากโฆษณานะครับ4นะครับรายได้จากการ ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยประมวลคะแนนมาให้นะครับก็คือจะได้รับคะแนนเนาะ5นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนเนาะการใช้งานตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะเลือกทำช่องทางไหนเยอะที่สุดนะครับเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับแต่ถ้าเราอยากมีรายได้เร็วขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยก็ไปแนะนำเพื่อนได้นะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้เยอะแล้วก็ได้เร็วนั่นเองนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android ของเราเลยจากนั้นดูในคลิปนะครับผมจะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือและก็ชื่อของแอปเนาะสามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่สะดวกในการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งเองได้เลยครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับส่วนใครที่ไม่อยากค้นหาเองก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเราจะดูด้านล่างเพิ่มเติมก็ได้เนาะหรือว่าจะดูตามหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะมีช่องทางให้เราเลือกสมัครตามนี้เลยนะจะมี Google Facebook Twitter หรือว่า X นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น Telegram นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอีเมลเนาะก็ให้เราเลือกสมัครผ่านตัว Google ได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอหลักแบบนี้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมเคยทำคลิปอธิบายก็หลายครั้งแล้วนะในส่วนของวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่สมัครครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะแนะนำในส่วนของวิธีการใช้งานอยู่นะครับเราก็สามารถทำตามวิธีการใช้งานตามที่แอปเขาสอนได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการนะครับรับในส่วนของโค้ดอั่งเปา สำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยมีจำนวนจำกัดเนาะต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับต้องได้รับจากแอดมินนะครับที่เขาติดต่อมาแล้วก็มาแจกโค้ดให้เนาะอันนี้ผมก็ได้รับการติดต่อนะครับจากแอดมินมาก็คือแจกโค้ดอั่งเปานั่นเองนะครับโค้ดอั่งเปาที่เขาให้ผมมาเนี่ยมีทั้งหมด3รหัสโค้ดนะครับใครที่ต้องการรับทั้ง3โค้ดเลยเนี่ยก็ดูในคลิปนี้นะต่อมานะครับให้เรามากดที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้นะจะมี3ขีดอยู่กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกไปที่เมนูโค้ดอั่งเปาเนาะพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้เรานะครับพิมพ์โค้ดอั่งเปาลงในช่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปโค้ดไว้ให้เนาะสามารถกรอกตามตรงนี้ได้เลยนะครับใครกรอกเสร็จแล้วก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยสำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยต้องย้ำก่อนว่ามันมีจำนวนจำกัดเนาะใครที่กรอกเร็วกรอกได้เนี่ยก็จะได้รับไปส่วนใครที่กรอกไม่ได้ก็รอในรอบถัดไปนะครับใครที่อยากให้ผมนำโค้ดอั่งเปามาแจกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับเพื่อที่แอดมินเนี่ยเขาจะได้เข้ามาดูเนาะว่ามีคนรอรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็ให้ความสนใจในส่วนของแอปนี้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามียอดที่เยอะขึ้นนะครับหรือว่ามีคนดูเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็จะเอาโค้ดมาแจกให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็คือโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับสามารถพิมพ์ตามนั้นได้เลยนะสำหรับการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับแอปนี้จะเป็นการหาในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเป็นเงินก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปโอนเงินเข้า Truemoney Wallet หรือว่าธนาคารในการทำคะแนนนะครับ1เลยคือดาวน์โหลดแอปเล่นเกมทำภารกิจเนาะในการทำรายได้2คือการทำภารกิจรายวันนะครับที่เราสามารถทำแล้วก็ได้รับคะแนน3นะครับผมก็คือการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการเข้าร่วมปันผลจากโฆษณานะครับ4นะครับรายได้จากการตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยประมวลคะแนนมาให้นะครับก็คือจะได้รับคะแนนเนาะ5นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนเนาะการใช้งานตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะเลือกทำช่องทางไหนเยอะที่สุดนะครับเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับแต่ถ้าเราอยากมีรายได้เร็วขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยก็ไปแนะนำเพื่อนได้นะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้เยอะแล้วก็ได้เร็วนั่นเองนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ